นะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้มาทำโชว์ให้ดูให้เยาวชนรุ่นหลังได้เห็นว่า นี่คือว่าวจุฬาพระร่วงนะคะ มันจะต่างกับจุฬาภาคกลางนะคะ ทุกคนเนาะนี่ค่ะ เห็นความสวยงามเลยนะคะ ทุกคนเนาะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่ร้อยแปดอาชีพนะคะ วันนี้ดิฉันจะพามาชมว่าว จุฬาพระร่วงหรือว่าวพระร่วงนะคะว่าวพระร่วงพระลือนะคะ ทุกคนเนาะ ดิฉันก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะว่าว คล้ายๆกับว่าวจุฬานะคะ ทุกคนแต่ช่วงขานะคะเขาจะยาวกว่ารูปร่างจะเหมือนคนนะคะ ทุกคนรูปร่างสรีระจะคล้ายๆกับมนุษย์อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาชมกันที่งานว่าวสตูลปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ทุกคน ว่าวนี้มาจากจังหวัดสุโขทัยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมประวัติย่อๆนะคะ ทุกคนประวัติย่อๆจาก อ่ะ คุณพี่นะคะที่ อยู่ที่นี่นะคะ ทุกคนเนาะที่อ่ะ เป็นผู้ดูแล บูธนี้นะคะ เป็นเอามาเผยแพร่ให้เยาวชนรุ่นหลังได้ดูนะคะ เขาเรียกว่าเอาว่าวมาโชว์ในงานว่าวสตูลในครั้งนี้นะคะ พี่เขามาจากจังหวัดสุโขทัยเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปฟังประวัติย่อๆกันนะคะ ทุกคนนะมีความสวยงามมากจริงๆค่ะ
ค่ะทำไมเขาถึงเรียกว่าว่าวพระร่วงคะนี่
ว่าวพระร่วง ก็เกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยจากบันทึกฉบับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ซึ่งบันทึกอยู่ใน มีเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานอยู่ในหนังสือสารานุกรมไทยเล่มที่สามสิบเจ็ดหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามว่าด้วยจุดกำเนิดของว่าวไทย
ค่ะ
ในสมัยสุโขทัยนั้นใช้เล่นเพื่อความเพลิดเพลิน
ค่ะ
นิยมเล่นกันในงานนักขัตฤกษ์นะคะใน วันเพ็ญเดือนยี่ฉลองพระโคเสียงไทยได้ยินเสียงว่าวดังเงาเงา
อืม
ไพเราะจับใจเสียงว่าวของสุโขทัยเนี่ยค่ะก็
อืม
จะ เอ่อเสียงว่าวจะคล้ายๆกับภาคใต้ค่ะจะดังเงาเงาเงา
อ๋อค่ะ อ๋อแล้วทำไมเขาถึงแตกต่างคล้ายๆมีความคล้ายกับว่าวจุฬาภาคกลางคะมันคล้ายๆแต่มันไม่ใช่ว่าวจุฬา
ในสองจังหวัด เอ่อ เอ่อที่คล้ายก็คือว่าวในสมัยสุโขทัยนั้น
อืม อืมค่ะ
เล่นได้เฉพาะพระมหากษัตริย์
อ๋อ
ก็เล่นในในในพระมหากษัตริย์ก็จะมีของฝ่ายฝ่ายสนมก็คือท้าวศรีจุฬารัตน์ซึ่งเป็นตำแหน่งของมเหสีเอกของพระมหากษัตริย์ในสมัยอาณาจักรสุโขทัย
อืม ค่ะ ค่ะ
กับพระมหากษัตริย์สองฝ่ายก็ว่าวของท้าวศรีจุฬาลักษณ์ก็รูปแบบก็จะเป็นเหมือนมนุษย์ผู้หญิง
ค่ะ อืม
เอวเอวบางรูปร่างอรชร
ค่ะ นะคะทุกคน
ในส่วนของว่าวพระร่วงก็อ่าผึ่งผายองอาจเหมือนมนุษย์ผู้ชาย
อ๋
นั่นก็คือว่าวพระร่วง
อ อ
จุฬาพระร่วงกับจุฬา
ืม อืม
ของภาคกลาง
ค่ะอันนี้คือจุฬาพระร่วง
เมื่อ ค่ะ
อันนี้ว่าวจุฬาพระร่วงนะคะ ทุกคน
ค่ะ
จะมีความคล้ายกับสรีระของมนุษย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สรีระของมนุษย์จะต่างกับว่าวจุฬาภาคกลางนะคะ
ค่ะ
ทุกคนเนาะ
ค่ะ
สวยงามมากค่ะ อันนี้มาจากที่ไหนคะ
จังหวัดสุโขทัยค่ะ
สุโขทัยมาจากจังหวัดสุโขทัยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่ให้ความรู้ <laughs> ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
สวยงามมากค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้
สวยจริงๆค่ะ เนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะคะ ครั้งแรก <laughs> สวยงามมากค่ะทุกคน พี่เขามาร่วมงานที่จังหวัดสตูลด้วยนะคะ งานว่าวสตูลนะคะ อ่า ไม่ได้ขายนะคะ อ่า เอามาให้ชมกันเนาะ ให้เด็กๆเยาวชนได้ชมกัน เราก็ไม่ใช่เยาวชนแล้วแต่เราเพิ่งเคยเห็นนะคะ นี่ <laughs> แก่แล้วแต่เขาเพิ่งเคยเห็นนะคะ มาจากจังหวัดสุโขทัยนะคะ อันนี้เขาอ่าเรียกว่าว่าวพระร่วงนะคะ รูปทรงจะคล้ายๆกับ อ่าสรีระของมนุษย์นะคะ ทุกคนตัวเล็กๆเนี่ยก็ เนี่ยค่ะ สวย สวยงามค่ะทุกคนนะ มาชมกันโอ้สวยงามมากค่ะ คล้ายๆว่าวจุฬานะคะ แต่ไม่ใช่ว่าวจุฬานะคะ อันนี้คือว่าวพระร่วงนะคะ หรือเรียกว่าว่าวจุฬาพระร่วงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าวจุฬาภาคกลางกันนะคะ ทุกคนแต่ตอนนี้คือดูจุฬาพระร่วงก่อนนะคะ สวยงามมากค่ะโอ้ทีชอบตัวนี้จังนะคะว่าวจุฬาจุฬาพระร่วง
ไม่ได้ขาย อะไรนะคะ กระดาษติดว่าวมีขายค่ะ เอาเป็นแบบติดว่าวจุฬาหรือว่า กระดาษแบบนี้ไม่ได้เอามา เป็นแผ่นพลาสติกอ่ะ มีแต่กระดาษสา
กระดาษสาแบบนี้ค่ะ กระดาษสา
แผ่นละสามสิบบาทนะ
ค่ะอันนี้พี่เขาไม่ได้ขายนะคะ เอามาทำโชว์ให้ดูนะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้มาทำโชว์ให้ดูให้เยาวชนรุ่นหลังได้เห็นว่า นี่คือว่าวจุฬาพระร่วงนะคะ มันจะต่างกับจุฬาภาคกลางนะคะ ทุกคนเนาะนี่ค่ะ เห็นความสวยงามแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ
อะไรนะ